201 นะครับอัลสตอม C106 หัวจักรที่เพิ่งออกจากโรงวาระหนักมาใหม่ๆนะครับ ก็วันนี้นะฮะ 102 402 8 และ 201 นะครับ วันนี้เป็นของแถมให้นะครับ C106 นะครับ หัวจักรใหม่ เพิ่งออกจากโรงวาระหนักมานะครับ มี 4112 และ 41115 สามหัวจักรนี้เพิ่งออกจากโรงมานะ ในรุ่นอัลสตอม ทาสีใหม่สีเหมือนกัน